Good afternoon, parents and students. Welcome back. How are you today? For me, today I'm very well. สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับครูมนัสอีกเช่นเคยนะครับ ในวิชาภาษาอังกฤษนะครับลูกๆ วันนี้นะครับครูจะมาทบทวนให้ก่อนนะครับ ในหน้าที่ สามสิบห้า นะครับ ตรงนี้ที่เราเรียนกันไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับลูกๆตรงนี้นะครับบทเรียนที่ หก นะครับ Lesson six possessive adjective นะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่า possessive adjective ตรงนี้นะครับ ก็คือคำคุณศัพท์ที่ใช้ขยายนามเพื่อบอกความเป็นเจ้าของนะครับ ทีนี้เรามาทบทวนของวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับว่า possessive adjective เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด เจ็ด ตัวอะไรบ้างนะครับคำที่ หนึ่งเลยนะครับคือ my my ตัวนี้ก็คือของฉันนะครับคำที่ สอง your ก็คือของคุณหรือว่าของพวกคุณนะครับคำที่ สาม our ก็คือของพวกเรานะครับคำที่ สี่ they they ตรงนี้ก็คือของพวกเขาคำที่ ห้า นะครับ his ก็คือของเขาผู้ชายนะครับ ของเขาผู้ชายนะครับลูกๆ ต่อมานะครับคำที่ หก her ของเขาผู้หญิงนะครับ ต่อมาคำสุดท้ายนะครับคำที่ เจ็ด นะครับก็คือ its นะครับก็คือของมันนะครับ ตรงนี้เราเรียกว่า possessive adjective นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ครูทบทวนให้ก่อนก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนของเรากันนะครับ วันนี้ตรงนี้นะครับในหน้าที่ สามสิบห้า ตรงนี้นะครับ นักเรียนทีนี้เรามาดูด้านล่างในหน้าที่ สามสิบห้า นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ต่อมานะครับนักเรียนมาดูนะครับด้านล่างนะครับในหน้าที่ สามสิบห้า ยังอยู่ในบทเรียนที่ หก เหมือนเดิมนะครับ Lesson six นะครับ possessive adjective นะครับ ตรงนี้ในหน้าที่ สามสิบห้า ตรงนี้นะครับ ด้านล่างของมันนะครับก็คือ subject pronouns and possessive adjective นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือสรรพนามที่ทำหน้าที่ประธานนะครับ และคุณศัพท์และคำคุณศัพท์แสดงความเป็นเจ้าของนะครับ ตรงนี้เรียนมาดูนะครับ ตรงนี้ด้านหน้าทั้ง เจ็ด คำตรงนี้นะครับ เราเรียกว่า subject pronouns นะครับ subject pronouns ตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับนักเรียนมาดูกันเลยนะครับคำที่ หนึ่ง I I ก็คือฉัน คำที่สองนะครับ you you ก็คือคุณหรือว่าพวกคุณนะครับคำที่สามนะครับ we ก็คือพวกเรา คำที่สี่ they they ตรงนี้ก็คือพวกเขา คำที่ห้า he he ตรงนี้ก็คือเขาแทนผู้ชายนั่นเองนะครับ ต่อมาคำที่หก she she ตรงนี้ก็คือเขาแทนผู้หญิงนั่นเองนะครับ ต่อมาคำที่เจ็ดนะครับ it ก็คือมันนะครับ ตรงนี้ทั้ง เจ็ดคำด้านหน้าตรงนี้ครูบอกเรียนไปแล้วเราเรียกว่า subject pronouns นะครับ ทีนี้มาดูนะครับที่ครูสอนไปก่อนหน้านี้ก็คือ possessive adjective ก็คือคำคุณศัพท์แสดงความเป็นเจ้าของก็คือด้านหลังตรงนี้นั่นเองนะครับ นักเรียนดูนะครับ ถ้าแสดงความเป็นเจ้าของจาก I ก็มาเป็น my นะครับ ก็คือของฉันนั่นเองนะครับ จาก you ก็มาเป็น your นะครับ ก็คือของคุณหรือว่าของพวกคุณนะครับ จาก we ก็กลายมาเป็น our ก็คือของพวกเรานะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่สี่นะครับจาก they ก็มาเป็น their นะครับ ก็คือของพวกเขานะครับ ต่อมานะครับคำที่ห้านะครับจาก he ก็ไปเป็น his นะครับ ก็คือของเขาผู้ชายนะครับ ต่อมาคำที่หกนะครับจาก she ก็มาเป็น her ของเขาผู้หญิงนะครับ ต่อมาคำที่เจ็ดนะครับจาก it นะครับก็มาเป็น its นะครับก็คือของมัน ตรงด้านหลังตรงนี้เราเรียกว่า possessive adjective แต่ด้านหน้าตรงนี้เราเรียกมันว่า subject pronouns นะครับ ตรงนี้นะครับนักเรียนอย่าสับสนนะครับ ตรงนี้ก็คือสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานนะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะลูก แต่ด้านหลังตรงนี้เขาเรียกว่า possessive adjective ก็คือคำคุณศัพท์แสดงความเป็นเจ้าของนะครับ ตรงนี้สำหรับในหน้าที่ สามสิบห้า ด้านล่างตรงนี้นะครับลูกๆลูกๆยังไม่เข้าใจตรงส่วนไหนสามารถแอดไลน์มาสอบถามครูได้โดยตรงนะครับ วันนี้จะยังไม่มีการบ้านนะครับ ลูกแต่วันศุกร์ที่เราจะเจอกันในสัปดาห์นี้นะครับ มีการบ้านแน่นอนนะครับ อยู่ในเรื่องของ possessive adjective แน่นอนครับลูกๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ See you again next time. Goodbye.